มาครับวันนี้ครับอยู่กับตองแจ็ค333นะครับในเกม wild bounty showdown เหมือนเดิมครับวันนี้มีทุนอยู่ที่ 1,500 บาทกว่าๆนะฮะวันนี้เราจะไปกันที่ bet 30 กันก่อนเลยนะครับเราจะไปแบบรีบๆนะวันนี้ เพราะว่าทุนเราค่อนข้างเยอะนะวันนี้เล่นค่อนข้างง่ายครับ สามารถเลือก size bet ได้ค่อนข้างหลายไซส์นะทั้ง bet 10 bet 30 หรือว่า bet 50 ก็เล่นได้ครับแต่ว่าแนะนำไว้ที่ bet 30 กับ bet 10 เป็นหลักแล้วกันนะฮะ เอาจริงๆ bet 30 ยาวๆก็ได้นะฮะถ้าใครแบบต้องการแบบรวดเร็วนะแต่ว่าไม่แนะนำว่า จะต้องซื้อ free spin 750 เท่านั้นนะ เรากดมือไปอาจจะคุ้มกว่าก็ได้ครับ free spin นี่ค่อยทีหลังนะ โอเค ยังไม่มีอะไรมาครับค่อนข้างเงียบเลยนะตอนนี้ เงียบแบบนี้ต้องซื้อ free spin เอาเนี่ย ที่จริงไม่อยากซื้อนะครับแต่ว่า <laughs> เอาหน่อยละกัน เพื่อความตื่นเต้นนะฮะพอดีไม่มีอะไรมาเลยนะฮะผ่านมานาทีนึงเนี่ย ซื้อ free spin เพื่อความตื่นเต้นของท่านผู้ชมนะฮะ ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะ โอ้เหี้ยเอ้ยจะเจ๊งแล้วกัน มาสัก1,000ก็โอเคแล้วครับตีตื้นนะ โอเคสวยครับมาตอนนี้เกือบ700นะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะ696 บาทครับ เอาจริงๆเกมนี้ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะฮะ ใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็บอกกันได้ฮะเผื่อผมสนใจนะ ผมกลัวไม่มีคนดูฮะเกมอื่นนะ โอเค ได้มาอีก552 บาทครับก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แล้วนะตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วฮะแต่ว่ายังได้กำไรมาแค่500นะ ดูดิเท่าทุนเลยได้ 1,500 ตอนนี้ <laughs> ขึ้นมา 1,500 เท่าทุนนะ เจ็บคอครับกินน้ำปั๊บ อ๋อโอเคครับคาวบอยมาเปล่า เอาแล้วคาวบอยรอครับมาเลยครับอีก 1,600 ครับโอ้โห ขึ้นมา 3,000 กว่าบาทแล้วครับตอนนี้กำไรเรามา2เท่าแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่พอใจเรานะฮะ คลิปเพิ่งผ่านไปประมาณ2นาทีกว่านะครับ ได้มา 2,900 เลยนะถือว่าโอเคเลย โอเคครับทีนี้เราก็เลือกเป็น30เล่นได้เลยนะยาวๆไม่ต้องกลัวฮะ ยาวๆไปยาวๆไป โอเคมันยังมีแบบ แตกนอกให้เราบ้างอยู่นะฮะยังแบบไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะ เนี่ยพอทักแล้วเริ่มเงียบแล้วฮะ เริ่มเงียบแล้วครับเริ่มเงียบแล้วเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหกระจิกกระใจพี่นี่กะไม่ให้ผมเลยหรือไง โอเคเราสลับเบ็ดเล่นบ้างนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศครับชิบหายครับเบ็ด30แดกหมดแล้ว มาเปล่าไม่มาครับ โอ้ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงไม่มาให้กูนานแล้วนะเนี่ย โอ้โหอ้าวลงมาครับโอเคเข้า free spin bet 30ครับคราวนี้เราไม่ต้องซื้อนะ เข้าแบบ เข้าเองนะฮะ bet 30สักด้วยครับ ค่อนข้างสูงนะ bet 30เนี่ย โอ้โหแต่ว่านะ0 บาทอยู่เลยครับ ว่าก็ว่าเหอะมึงให้กูน้อยมากเลยเนี่ย เหลืออีก4รอบครับ โอ้โหถามจริง โอ้โหไม่มาเลยครับ204 บาทเนี่ยนะถามจริง โอ้โหเฮีย โอ้โหเบ็ด30ให้กู204 บาทถามจริง ไม่ไหวแล้วนะเว้ย กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย750เนี่ยฮะ โอ้โหเข้า free spin bet 30ไม่จ่ายเลยครับโอ้โห ให้มา200เนี่ยนะโอ้โหแม่ง กูเหลือจะเชื่อ โอ้โห ช่วงนี้ไม่ไหวจะเคลียร์กับ free spin นะฮะ โอ้ยไม่มา โอ้ยเงียบโอ้ยเงียบเงียบอีกแล้ว เงียบเปล่า92 บาทไม่เอา อะไรเนี่ย140อีกแล้ว มาทรงนี้นี่กูว่าเจ๊งแน่นอน นั่นไง ปากนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆโอ้เจ๊ง2 รอบติด เหลือ 1,500 เท่าเดิมเฮ้ยนี่กู เหมือนกูเริ่มใหม่เลยนี่หว่าเนี่ย 1,500 นิดๆเนี่ยฮะ โอ้โหกลับมาเท่าเดิม จากดินสู่ดาวจากดาวสู่ดิน กลับมาเป็นปุ๋ยแล้วกูเนี่ยฮะ โอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย โอ้ย สลับ bet หน่อยครับ สลับครับสลับ กูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับ bet 100ก็เล่นได้ครับสบายครับ นะ มึงเอาเหอะเอาเลยอ่ะกูให้ นะ เอามาโอ้ย 5,700 ครับโอ้โห เต็มข้อรอเต็มแข้งมาเฉย สลับ bet อยู่ดีๆก็มาเป็นไง โอ้โหกว่าจะได้แต่ละคลิปบอกเลยว่ายากลำบาก โอ้โหจากดาวสู่ดินจากดินสู่ดาว แล้วก็จากดินไปเป็นปุ๋ยแล้วจากปุ๋ยไปเป็นต้นไม้โอ้โห สุดยอดจริงๆขึ้นมาเกือบหมื่นครับไม่เกือบหรอกมันประมาณ 9,070 บาทนะแต่ว่าก็ตั้งชื่อคลิปไปเว่อร์ๆแล้วกันว่าเกือบหมื่นนะฮะ ก็สำหรับใครนะที่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตาม ให้ถึง30คนนะฮะเดี๋ยวมีแจกเงินสด500 บาท5รางวัลนะฮะก็ฝากกดติดตามกันด้วยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะรักทุกคนนะครับจุ๊บๆบ๊ายบายไว้เจอกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะ โอ้โห มาเฉย